ใช่วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมันนะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศนี่โอ้โหสุดๆดเลยแต่เราคงจะตอบคาถามนี้ไม่ดีเท่ากับาศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยจิตราผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรูปร่างค่ะสวัสดีสสดค่ะสวัสดีครับดครค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าเอ้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินคะ คำตอบง่ายๆครับเรารับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้านะครับเพราะนั้นวิธีการก็คือทาให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้นเราในงานวิจัยของเราจะทําง่ายๆอย่างนี้นะครับเรานําเอาพืชที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอดแล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุลใส่เข้าไปในครีมแล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขมันส่วนเกินนะครับประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไป ที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเ,เมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลล์ให้กลายเป็นพลังงานเซลล์ก็จะกระชับนะครับเพราะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็ทําให้เราผอมเปียวได้ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานกับร่างกายเราเลไท่ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลงต่อไปเรื่อยๆ เราก็รับประธานาธลงแล้วละน้ำหนักของเราก็จะลงด้วยด้านน้ำหนักไขมันที่หายไปนะครับก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมากเลยใช่ไหมทีนี้พูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อสถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลา4สัปดาห์นะครับทาวันละสองครั้งและนี่คือผลเฉลยที่ก็ออกมาในตอนบนยจำนวนอาสาสมัคร40คนลดตามส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะสองนิ้วสามนิ้วเกือบเกือบสี่นิ้วนะครับเวลาสี่ทีนี้ ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้ในระยะคือใช้ห้าครั้งนวดวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ลดไป8นิ้วนะฮะในเวลาสิบสองวัน แล้วได้ข่าวว่ามีการนําหลักการที่มาประกวดกันด้วยเหรอคะประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาเขาก็เอาครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราเป็นหนึงปี20เตียงเขาก็แข่งขันกันนะครับญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปไปบรรยายแล้วแจกราวัลนะฮะ ภายใน40นาทีครับลดลดไป8เซนนะครับก็มีการแข่งขันในระดับนานาชาติผู้จัดจำหน่ายของเราทั่วโลกตอนนี้มาแค่8ประเทศจริงๆเรามีอยู่24ประเทศแล้วก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ได้ผู้ชนะเลิศไปนะคะที่1ประเทศไทยแน่นอนอที่ญี่ปุ่นอันดับ3นะครับประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการโน้มเราออกไปเอาตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิส ภายในหชั่วโมงครับนี่คือส่วนที it ่รถไปเป็นเซนตนะครับที่เยอรมันครับที่ก็ไปมาทั่วนะครัที่เยอรมันฮะภายในหชั่วโมงนะครับแล้วก Man, naked naked ็ที่อิตาลีที่งานเครื่องซำอางที่ใหญ่ที่สุดนลยนะครับที่คือผลสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมอยากเรียนว่าในการทดสอบที่เดิมสแกนนี่นะครับที่เดิมสแกนก็พบว่าจากการตรวจเลือดก่อนและหลัง ก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียงแล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลาสีสัปดาห์ต่อเนื่องกันไม่มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใดเพราะนั้นสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสาธกัณธรรมชาติของไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้รถการมันส่วนเกินได้อย่างปลอดภัยที่สุดแลวผลการศึกษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างะคะครับนี่มาดูว่ามันลดลงไปไหมเอวของคนที่ไม่ค่อยสวย ข้างล่างจะมีไขมันนะฮะเป็นเซลล์ไขมันจับกันอยู่จับกันเป็นก้อนนะเพราะฉะนั้นจะมีของเหลวถูกแคทไว้ถูกกักไว้สริมแซบของเราจะซึมเข้าไปได้เร็วมากนะคด้วยคุณสมบัติของครีมซึมเข้าไปแล้วก็ทํางานแล้วก็เริ่มขาผ่านไขมันแต่ถ้ามีการนวดลูกขาวๆคือเซลล์ไขมันเนี่ยจะแยกออกจากกันนะแล้วก็ของเหลวก็จะถูก ฝักออกจากบริเวณนั้นด้วยขณะนี้เซลล์มันแยกออกจากกันแล้วนะครับก็หมายความว่าพื้นที่ผิวของเซลล์ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยถูกไหมคมมรมับไ,ไ,ไม่มีอะไรมากันไม่มีอะไรมาฝักไว้เพราะฉะนั้นสลิมเซฟของเราก็จะซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วได้หลายเท่าตัวคือเข้าทุกทิศทางเองซึมเข้าไปก็จะทงานซึมเข้าไปเร็วมากก็จะทงานซึมเข้าไปนะฮะก็ทำงานงเพรานะฉะนั้นขนาดเดียวกันเนี่ย ของเหลวบริเวณนี้ถูกนําออกไปนะเราดูบริเวณหนึ่กนออกนะะงกลมๆตรงเนี้ยถ้าหากมีของเหลวไหลออกไปแล้วอะไรเกิดขึ้นเซลล์ก็หากันกระชับกันนะครับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆของเหลวหลุดไปจากบริเวณนั้นะะเอวฟุบแทบกลงมาทันทีแต่ผลอันนี้คือผลชั่วคราว สองชั่วโมงสามชั่วโมงจะตามมาอย่างเดียวนี่คือการเล่นคนนี่คือการเล่นลคนครีมทั่วโลกที่บอกว่าสามารถลดไขมันส่วนเกินได้เป็นการลดน้ำเท่านั้นเองถ้าหากว่าเราหยุดแค่นี้เราก็เหมือนเข้ากับหลอกชาวบา้านเหมือนกับคนอื่นๆด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์เราไม่หยุดแค่นี้เพราะเรารู้ว่าเราสามารถลดไขมันส่วนเกินในเซลล์ได้พ้นจอบเข้าไปในเซลล์ครับ จอดเข้าไปในเซลล์เข้าไปดูในเซลล์เราก็จะรู้ว่าเรามีนิวเคลียสอยู่แล้วก็มีก้อนไขมันนะคนอ้วนมีก้อนไขมันตรงนี้มากไมโทรคอนเดรียนี้คือเตาเผาเตาเผาอาหารของเราเนั่นเองลุกโชดช่วงชัช,ชวนอยู่ตลอดเวลามีไฟลุกโชดช่วงชัช,ชวนตลอดลอะไรเข้าไปก็แทบหายแทบหายกลายเป็นน้าํากลายเป็นคาร์อนไฮดรกลา,ายเป็นพลังงานนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อะไรเผาเร็วเผาช้ามันก็อ,อยู่ว่าอะไรถูกพาเข้าไปในไ <c oughs> มตทคกอนเดียมากกว่าเร็วกว่าซึมได้เร็วก็เผาได้เลยนะครับสลิมเซฟของเรา <c oughs> พอเข้าไปในเซลลปั๊บมันจะทําให้ก้อนไขมันนี่แตกเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็ออ <c oughs> อยู่รอบๆไมโทคอนเดียรอบเตาเผาตรงเนี้นะครับพร้อมที่จะถูกซึมเข้าไปแล้วก็กลายเป็นพลังงานแต่ยังทําอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ถนัดนักทาได้ไม่ถนัดนักสิ่งที่จะทําได้เร็วกว่าคือแป้งแป้งจะถูกโยนเข้าไปในมโดคอนเดรียเร็วกว่าไขามันไขมันยังออยู่ตัวในเซล์นี่แหละเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยแป้งถูกเผาวกว่อนให้กลายเป็นพลังงานไขมันเสร็จเก็บสะสมไว้แต่ถ้ามีสลิมเซ็จะทําให้การดูดซึมของไขมันเข้าไปในมโดคอนเดรียนเนี่ยเร็วมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึมเข้าไปจะสลิมเซฟเนี่ยจะให้ไขมันไขมันขี่หลังนะไขมันขี่หลังเข้าไปในไมโทคอนเดรียโยนเข้าไปในเตาแล้วก็ตัวเองก็กลับมารับใหม่โยนเข้าไปใหม่นนะขอให้นึกภาพว่าเป็นการแข่งขันระหว่างโมเลกุลของแป้งและโมเลกุลของไขมันถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่ถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่แป้งเข้าไปในไมโทคอนเดรียได้เร็วขึ้นกลายเป็นพลังงาน ไขมันก็นั่งแห้วอยู่ข้างนอกนไม่มีการเผาผลาญมันก็ออมมันก็อออยู่นะคราวนี้มีสลิมเซฟสลิมเซฟก็จับไขมันขี่หลังแล้วก็ไปส่งนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนสลิมเซฟเมื่อขี่มาย่อมจะวิ่งเร็วกว่าไขามันเร็วกว่าแป้งนะครับและนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่เรามีการเผาผลาญไขมันเดิมทีครับเซลล์นี่แต่งด้วยไขมันนะเซลล์ด้วยไขมัน คราวนี้เมื่อไขมันถูกเผาผลาญมาันก็จะเริ่มกระชับนะครับเริ่มกระชับชั้นไขมันคือปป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 เริ่มลดลงนะครับเริ่มกระชับเราก็ได้เอวที่เราปรารถนานะครับผลการศึกษานี่คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ใช้จริงๆนะคร<อ>ับจะเห็นว่าถ้าระยะยาวมีการออกกำลกายร่วมด้วยเนี่ย จะชัดเจนมากนะครับี่ชัดเจนจริงๆนะครับดค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทํามาจากอะไรคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้ธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะครับก็จากส้มแข็ซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันขายเครื่องออกไปเอาเฉพาะสารที่สามารถเอ่อสกัดเอ่อเอาผ่านไขมันนะครับแล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้าง ความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นอของบริเวณผิวหนังที่เราทาซึ่งโดยรายชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆน,นะคะเหมือนเป็นสมุนไพรค่ะมีใบโบโบ๊กใบกล้วยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นอะไลย แต่วันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยณฤุมลพงสุภาพค่ะสวัสดีค่ะสวัคดีค่ะไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างดูนี้ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมมากก้นิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะที่คุณจายก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็นคนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมาเจ็ดสกิโลจาก50เป็น75 แล้วพอน้องออกไปปุ๊บ ออกไปแค่5โลเองที่เหลือะะคเหก็อยู่กับเราสิคะโอ้โหมาหมดเลยนะคะหน้าต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จาก25นี่ก็เป็น30เลยคเลยแล้วก็ทำยังไงนะคะปกติก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพออยากทอดน้องตอนนี้คือผอมมากแต่ว่าตอนนี้ค่ะก็นี่รูปนี่เลยนะคะเทียบกับตัวจริงนีค่ะตอนนี้ก็หมดปัญหาแล้วค่ะเพราะว่านี่ราคามาเจอกับอาจารย์นะคะก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ all in one เลยก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบ มีการประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบ3นิ้วโอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็จริงเหรอแล้วก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่าโอ้ได้ผลจริงๆค่ะก็เลยใช้เรื่อยมาเลยโอ้แล้วนานไหมคะ่าจะเห็นผลสำหรับตัวเองก็ก็ประมาณเนี่ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่าใส่การนวดด้วยใช่ใช้การนวดแล้วก็ครั้งแรกที่ก็ใช้เนี่ยรู้สึกเลยเพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเนินหนาแล้วคือแบบเราทับ เราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทําภารกิจอย่างอื่นได้เลยอ,อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรู้สึกเลยว่าที่มันเวลาเราใช้ทั้งแรกมันจะตึงๆใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยสัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้นและเอวเราเนี่ยนะคะจะ 30เนี่ยก็เลยอ5แลยร้วิธีการใช้ก็ง่ายๆนเหมือนทาครีมปกติใช่ก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาบอกเออเนี่ยจะไปงานเอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก็เลยแนะนำว่าเออลองลองทาครีมตัวนี้ดูนะคะใช่เพราะว่า2-3วันนะคะก็ เอลเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยนะคะแบบว่าขึ้นปวดเลย <c oughs> อะไรเงี้ยหรือว่าอย่าไปงกอะไรเงี้ยใช้เร็วๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยกับบสามนิ้วเอาอย่างงี้ดีกว่าค่ะแนะนําคุณผู้ชมบ้างดีกว่า<ด>ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องโทรไปที่ไหนคะ่ะตอนนี้นะคะวันนี้ก็เปิดตัวสูตรใหม่ล่าสุดะนะคะเป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยเห็นผลเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วเชิญทั้งสองท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะวันนี้เราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ